Cochlea บานนะเนาะมันก็จะไปแปรผลที่สมองส่วนไหน
สมองส่วน
Cerebrum
Auditory lobe ไหน Auditory lobe ไหน
Auditory lobe ไหน lobe ไหน
ทัน
เร็ว auditory lobe ไหน
Lobe นี้ค่ะ lobe บนฮะ
Frontal
Parietal
Parietal
Primary ก็ parietal
ไม่ใช่ parietal
Parietal lobe Parietal lobe ค่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้
อะไร
ตรงนี้นี่
เนี่ย parietal เออก็ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ parietal
เร็ว
อันนี้ frontal ไม่ parietal parietal lobe
ไม่ไม่ใช่ มันนี่มีตรงกลางนี่ไง
อันนั้นมัน temporal อันเนี้ย parietal parietal ตรงนี้ถ้าตรงนี้ก็
Parietal
Temporal lobe ใช่ไหม
temporal lobe ก็มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย
ถัดมานะครับ gustation นะครับ ก็คือการได้กลิ่นเนาะเอ้ย การรับรสนะครับ การรับรสเหลืออีก2 part ก็จะเสร็จแล้วเนาะ ตัวของการรับรสนะครับ ไปอยู่ที่บริเวณลิ้นนะครับ
แล้วดึงมา
ลิ้นของเราเนาะจะสามารถแบ่งออกได้เป็น2
แล้วดึงมา
part นะครับ ลิ้นทำหน้าที่อะไรนะครับ ทำหน้าที่ในการช่วยกลืนเนาะ
เรียก หึ ใช่กลืนเหรอ
ทำหน้าที่ในการช่วยกลืนนะครับ นอกเหนือจากนั้นมันก็ทำหน้าที่ในการรับรสด้วยนะครับ และยังมีการช่วยเปล่งเสียงด้วยเนาะ เวลาเราพูดนะครับ ลิ้นก็จะมีการขยับช่วยการเปล่งเสียงออกมานะครับ
โอเค
ลิ้นที่จะมีการแบ่งออกเป็น2
จริงเหรอเนี่ย
part มันจะถูกแบ่งด้วย ตัวของปุ่มนูนนะครับ ที่เรียกว่า papilla ตัวของ papilla ที่จะถูกแบ่ง ลิ้นออกเป็นหน้าและหลังเนี่ย มันจะเป็น papilla ที่มีขนาดใหญ่ เรียกว่า wallet papilla นะครับ ตัวของ wallet papilla เนี่ยครับ มันจะเรียงตัวกันเป็นรูปตัว V หัวคว่ำนะครับ
ว้าว
หลัง V หัวคว่ำ จะเป็น1/3ของลิ้นนะครับ ที่เรียกว่า base ส่วน บริเวณทางด้านหน้าจะมีพื้นที่มากกว่านะครับ
Bed.
ประมาณ2/3นะครับ ทางด้านหน้าเรียกว่า body เนาะ ตัวของลิ้นเองนะครับมันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ภายใน
เดี๋ยวไปกด
เนาะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อบริเวณคอขึ้นมาเกาะด้วยนะครับ กล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้มันจะไปเกาะบริเวณกล้ามเนื้อ เอ้ย มันไปเกาะบริเวณกระดูกเนาะ ทั้ง hyoid bone mandible bone นะครับ styloid process ของ temporal bone เนาะ ก็จะไปเกาะบริเวณนั้นนะครับ ตัวของลิ้นเองจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ภายในและภายนอกก็คือ extrinsic กับ intrinsic muscle อยู่ภายในทำให้ ลิ้นน่ะมีการ ขยับได้นะ ตัวพื้นที่ลิ้นของพื้นที่ลิ้นทั้งหมดนะครับ มันจะมี ปุ่มนูนขึ้นมาที่เรียกว่า
พา
papilla เนาะ
พิล่า
ตัว papilla เนี่ยครับจะมี texture ที่มัน หยาบๆหน่อยเนาะไม่ได้เรียบไม่ได้เป็นผิวเรียบนะครับ ตัวของ papilla เองเนี่ยครับมันจะบรรจุ ภายในเนาะมันจะบรรจุตัวของ ต่อมรับรสที่เรียกว่า taste bud นะครับอยู่ภายใน ซึ่งตัว taste bud เองเนี่ยครับมันก็จะรับรสได้อยู่ 5 รสเนาะ
มันเป็นต่อมปะหรือมันเป็นอะไร
รสที่ 1 คือรสเปรี้ยวนะครับรสที่ 2 คือรสหวานเนาะรสที่ 3 คือขมนะครับรสที่ 4 คือเค็มเนาะและรสสุดท้ายก็คือรสอูมามินะครับ
อูมามิ
ตัวของ รสต่างๆเดี๋ยวไปดูกันว่ามันอยู่ใน area ไหนบ้างที่มันรับรสได้นะครับทีนี้มาดูตัวของ papilla บ้าง papilla จะมีอยู่ 4 ชนิดนะครับ อันที่ 1นะครับจะมีลักษณะกลมๆขนาดใหญ่หน่อยชื่อว่า
ลิ้นเหมือนแมวเลย
Vallate papilla หรือ Circumvallate papilla นะครับ Circumvallate papilla หรือ papilla จะวางตัวเป็นรูปตัว V หัวคว่ำเนาะเพื่อที่จะแบ่ง ลิ้นออกเป็น1/3ทางด้านหลังกับ2/3ทางด้านหน้านะครับตัวของ Vallate papilla จะบรรจุ taste bud นะครับโดยขอบทางด้านข้าง ของ papilla นะครับ มันจะไม่วางตัวอยู่ข้างบนนะ จะวางตัวอยู่ขอบทางด้านข้างของ papilla นะครับ taste bud ที่อยู่ใน Vallate papilla จะบรรจุ จำนวนของ taste bud 100 ถึง 300 taste bud ภายในนั้นภายใน 1 อันเนาะ ถัดมานะครับตัวของ Foliate papilla นะครับ Foliate papilla เนี่ยมันจะ มีตัวของ taste bud บรรจุอยู่นะครับแต่ทีนี้ ตอนเด็กอะครับตัว
แลบลิ้นดิ
Papilla นี้เนาะจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือ taste bud ภายในเนี้ยจะไม่ทำงานเนาะมันจะเสื่อมสภาพ ดังนั้นมันก็จะไม่สัมผัสของรสเกิดขึ้นมานะครับสำหรับวัยเด็กเนาะ ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ piriform นะครับ piriform มันจะมีรูปคล้ายๆเห็ดเนาะก็คือตัวมันจะ บางๆหน่อยเป็นแท่งๆนะครับ แล้วก็หัวมันจะนูนๆนิดนึงเนาะมันจะเป็นรูปคล้ายๆ mushroom shape ก็คือเป็นรูปเห็ดนะครับ ทีนี้ตัวของ piriform เนี่ยครับ มันจะกระจายอยู่บริเวณทั่วลิ้นนะครับตะกี้อาจารย์ลืมบอก foliate จะอยู่ขอบทางด้านข้างของลิ้นเนาะ ส่วน piriform เนี่ยครับมันกระจายอยู่ทั่วลิ้นนะครับ แล้วก็มี taste bud อยู่ประมาณ 5 taste bud นะครับอยู่ภายในเนาะ ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นชนิดที่เรียกว่า ไม่ใช่ ตะกี้อาจารย์
ฟู
พูดว่า piriform ใช่ไหม
ไฟ ต้อง
falciform เนาะพูดผิด
ฟูริฟอร์ม
ส่วนสุดท้ายเป็น piriform นะครับ
พิลิฟอร์ม
piriform เนี่ยครับมันจะมีรูปลักษณะเป็นเปลวไฟแหลมๆขึ้นมานะครับ ภายในนี้จะไม่มี taste bud ในการรับ รสเนาะแต่จะมีหน้าที่ในการเป็น tactile sensation นะครับ เพื่อที่จะรับสัมผัสเนาะในกรณีที่เรากินปีโป้กินเจลลี่เข้าไปเนาะเราก็จะสัมผัสได้ถึงความลื่นๆ ถูกไหมเรียบๆเนียนๆพวกนั้นเนาะก็จะรับ tactile นะครับ ถ้ากินอะไรที่มันสากๆหน่อย มันก็จะรู้สึกสัมผัสได้ว่ามันสากเนาะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของตัว piriform ในการรับตัว tactile sense นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู taste bud เนาะ
เอ้าก็เลียลิ้นไม่ ลองดูลิ้นแลบลิ้นออกมา
taste bud เนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ แต่เซลล์ที่รับสัญญาณจริงๆ จะชื่อ gustatory
ชื่อก๊าซ
receptor cell นะครับ ตัว gustatory receptor cell จะมี microvilli หรือ cilia เนี่ยโผล่ขึ้นมาก็คือเป็น hair ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะรับเอารสที่เข้ามานะครับ ตัว taste bud เองอะครับ มันจะเป็นก้อนกลมๆเนาะ ตรงปากทางตรงนี้ครับ มันจะเป็นรูให้ตัวของ taste หรือ chemical taste เนี่ยครับ เข้ามาเนาะ รูนี้เรียกว่า taste pore นะครับ เพื่อที่จะเข้ามาสัมผัสกับตัว microvilli ตรงนี้นะครับ พอมันไปสัมผัสกับ hair หรือ microvilli เหล่านี้นะครับ มันก็จะถูกส่งผ่านสัญญาณผ่าน gustatory receptor cell เนี่ย ส่งไปเพื่อที่จะ เอาแอ็กซอนของมันไปรวมกันเป็น cranial nerve ที่จะรับสัญญาณไปแปลผล นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นตัวของ taste bud เองนะครับ มันก็มี basal cell เนาะกับตัวของ supporting cell แปะอยู่รอบๆนะครับ ตัวของ basal cell ก็เมื่อ gustatory cell เสื่อมเนาะ หรือถูกความร้อนมันก็จะตายไปถูกไหมครับ basal cell ก็จะ differentiate ตัวเองกลายเป็นตัวของ gustatory cell เกิดขึ้นมานะครับ supporting cell ก็จะ เป็น physical support นะครับ และนอกเหนือจากหน้าที่ของเป็น physical support อ่ะมันยังไม่มี paper ไหนที่รายงานความชัดเจนของหน้าที่มันได้นะครับ ส่วน supporting cell นะ ทีนี้ตัวการรับความรู้สึกของลิ้นเรานะครับ area ต่างๆ มันจะรับ ความรู้สึก หรือรับรส ต่างกันไปนะครับ ถ้าเป็นรสหวานนะครับ จะรับรสบริเวณทางด้านหน้า เยื้องไปทางด้านข้างเนาะ anterolateral tip นะครับของปลายลิ้นนะครับ ส่วนรสเปรี้ยวนะครับ จะรับรสบริเวณส่วนของขอบข้างของลิ้นนะครับ lateral margin ของลิ้นทางด้านหน้า2ส่วน3ทางด้านหน้าเนาะ
สิ่งที่ควรทำ
ส่วนรสเค็มครับ
1. ระบุชื่อเคสให้ถูกต้อง
จะรับบริเวณขอบทางด้าน
ลงโทษตามระบบการโทรหาใช้ง่าย 2. บันทึก แก้ไขข้อมูลตามข้อเท็จจริง
หน้าของลิ้น
และตามอำนาจหน้าที่ 3.
และทางด้านข้าง
ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและมาตรฐานวิชาชีพ
นี่นะ
สิ่งที่ไม่ควรทำ
รสเค็ม
ให้ละทิ้งหน้าที่ไม่ปล่อยให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ส่วนขมครับ
2. ไม่โยนความผิด
จะรับรสบริเวณ
ผู้อื่น ขึ้น 3. ให้แพทย์ละเอียดก่อนกดสำเร็จหรือคำสั่งที่ถูกต้องครับ
หลัง ของลิ้นนะครับ ทางด้านหลังของลิ้นเป็นรสขม ส่วนรสอูมามินะครับ ก็รับได้ทั่วลิ้น เพราะว่ามันถูกกระตุ้นด้วย สารที่เรียกว่า โมโนโซเดียมกลูตาเมตเนาะ MSG นะครับ ที่อยู่ในผงชูรสนั่นเอง
โมโน โซเดียมกลูตาเมต เขาบอกกินโมโนโซเดียมกลูตาเมตดีกว่ากินฟอกน้ำตา
ทีนี้ ตัวของ gustatory receptor cell ให้แอ็กซอนเนาะไปเป็น
เข้าใจ
นะ
cranial nerve นะครับ
พูดอะไร
ไม่บอก
แต่มันจะมีพื้นที่หรือ area ที่ต่างกันในการส่งผ่าน cranial nerve นะครับ ถ้าเป็นบริเวณ2ส่วน3ทางด้านหน้าของลิ้น จะถูกรับสัญญาณและพาไปแปลผล ด้วย cranial nerve คู่ที่ 7 ก็คือ facial nerve เนาะ ส่วนทางด้าน1ส่วน3 ของลิ้น
ทำไมอะ
แคปหน้าจอ
จะรับไปแปลผลผ่าน glossopharyngeal nerve คู่ที่
จ้ะ ก็แคปหน้าจอเก่งนะ
9 นะครับ ส่วน หลังต่อ
จำได้ไหมล่ะ
ลิ้นลงไป นะครับ ก็คือบริเวณหลอดคอหรือ pharynx ไปจนถึง epiglottis หรือฝาปิดกล่องเสียงเนาะ ก็จะเป็น vagus nerve ก็คือคู่ที่ 10 นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ Gustatory receptor cell รับรสเข้ามาแล้ว ก็จะส่งผ่าน cranial nerve คู่ที่ 7 9 10 ผ่านไปยัง บริเวณส่วนของ medulla oblongata ที่มีนิวเคลียสที่ชื่อว่า solitary nucleus นะครับ แล้วก็จะไป synapse กับ นิวเคลียสที่อยู่ในทาลามัส พอมันไป synapse ที่นิวเคลียสที่อยู่ในทาลามัสเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะส่งไปยัง insular lobe เพื่อที่จะไปแปลผลว่าเรารับรสอะไรเนาะ ก็คือ gustatory cortex ใน insular lobe นั่นเองนะครับ จบ